ทีนี้ไปดูเรื่องของการประชุมที่เป็นการประชุม3ฝ่ายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้นะครับโดยการประชุมระดับรัฐมนตรีแผนงาน IMT-GT ครั้งที่ 31 จัดขึ้นที่จังหวัดตรังประเทศไทยนะครับในการเร่งขับเคลื่อนโครงการความร่วมมืออินโดนีเซียมาเลเซียไทย มุ่งยกระดับโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวพลังงานสะอาดและเตรียมแผนระยะ 5 ปีฉบับใหม่ตอบโจทย์เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของอนุภูมิภาคครับ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมระดับรัฐมนตรีครั้งที่ 31 นะครับแผนงานความร่วมมือเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือว่า IMT-GT จัดขึ้นที่จังหวัดตรังครับ โดยมีนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี IMT-GT ฝ่ายไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูงจากมาเลเซีย อินโดนีเซีย อาเซียน และธนาคารพัฒนาเอเชียรวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมจากภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษากว่า 300 คนครับ การประชุมครั้งนี้มีเป้าหมายหลักในการติดตามและเร่งรัดโครงการความร่วมมือภายใต้แผนงาน IMT-GT โดยเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมโยง การอำนวยความสะดวกทั้งด้านการค้า การลงทุน และการเดินทางข้ามพรมแดน เช่นการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ท่าเรือ และด่านศุลกากรนอกจากนี้ครับยังได้ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานภายใต้กรอบความร่วมมือระดับท้องถิ่นหรือว่า CMGF ที่สะท้อนความต้องการของพื้นที่ครับ
ในด้านการท่องเที่ยวที่ประชุมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของโครงการปีแห่งการท่องเที่ยว IMT-GT 2566 ถึง 2568 ซึ่งมีส่วนสำคัญในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้กลับมาเหนือระดับก่อนโควิด -19 และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในภูมิภาค เนื่องจากแผนดำเนินงานระยะ 5 ปี 2565 ถึง 2569 กำลังเข้าสู่ปีสุดท้าย การประชุมจึงหารือแนวทางในการจัดทำแผนฉบับใหม่สำหรับปี 2570 ถึงปี 2574 โดยมี 5 แนวทางยุทธศาสตร์สำคัญ ได้แก่ 1. การเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานข้ามพรมแดน เพื่อเป็นการยกระดับระบบขนส่ง และโลจิสติกส์ให้ได้มาตรฐานสากล 2. การพัฒนาเมืองและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและการมีส่วนร่วมของชุมชน 3. การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยนวัตกรรม และมาตรฐานความปลอดภัย 4. การเสริมสร้างศักยภาพด้านดิจิทัล เพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม 5. การพัฒนาทักษะแรงงาน รองรับการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงาน และเทคโนโลยีโลก อีกหนึ่งหัวข้อสำคัญคือความร่วมมือด้านพลังงาน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาพลังงานสะอาด เช่นพลังงานทดแทน ระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ และโครงข่ายไฟฟ้าข้ามพรมแดน เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น และส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ธนาคารพัฒนาเอเชีย และเลขาธิการอาเซียนได้แสดงความพร้อมสนับสนุนทั้งด้านวิชาการและการเงินในเรื่องดังกล่าวค่ะ
การประชุมยังได้ร่วมรับรองแถลงการร่วมระดับรัฐมนตรี IMT-GT ครั้งที่ 31 โดยยืนยันความมุ่งมั่นในการสร้างอนุภูมิภาคที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมครับเติบโตอย่างยั่งยืนลดความเหลื่อมล้ำและมีความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาภาคการเกษตร เกษตรกรรมสีเขียวการส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลและการขนส่งที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยอย่างไร้รอยต่อครับ